สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็ออกมานาครับ พาลูกสาวคนใหญ่ออกมานา ได้รับคำสั่งให้มาเฆี่ยนงัวครับผม เอางัวกินน้ำ ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาครับ ก็เลยถือเบ็ดออกมาพร้อม เพื่อได้ใส่เบ็ดอยู่สระนานี่ล่ะครับผม ทางก็เป็นทางลงมานาเป็นทางเลาเขาปลูกอ้อย เพิ่นปลูกอ้อยนะครับ ขับมายากยาก นั่นก็เถียงนานะครับผม เถียงนาที่พ่อเฮ็ดไว้สร้างไว้ อ่า ฮอดแล้วครับผม อ่า จอดรถสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
ฮอดแล้วฮอดนาแล้วบัด
อันนี้ก็มาให้อาหารปลานะครับผม ปลาที่พ่อปล่อยไว้นะครับ เพิ่งขุดสระใหม่ จักว่าเห็นบ่เห็นปลาดอก
คือมิดจัด
มันจักแม่นปลาอิหยังดอก ผมก็หว่านให้ไปเรื่อยเรื่อยนี่แหละครับ ให้เหยื่อปลา
อยู่ฝั่งพู้น
อันนี้ก็ย่างมาเฆี่ยนงัวครับผม เพิ่นก็ผูกไว้ใกล้ตอใกล้เสาครับ ผมก็เลยมาปลดออกใหม่ งัวมันข้องครับผม เหลืองัวตัวเดียวนี่แหละ มูลมังของพ่อ แล้วผมกำลังดึงมากินน้ำ จูงมากินน้ำ มันก็ตื่นแล้วมันผู้ใหม่ ตื่นกินคนใหม่ มันก็บ่ชินแล้วเนาะ บ่กล้าย่างนำก้นผมมา ดึงจั่งใดก็บ่มาเดะครับ อ่ะ ย่างมาแล้วครับ สุดท้ายก็มากินน้ำ
<laughs>
ย่างมาเรื่อยเรื่อย ทีแรกก็บ่ยอมลงเดะครับงัวตัวนี้ มันบ่เคยลงตัวใดบุหม้องนี้ สิลากไปกินหม้องเคยลงก็บ่ลงบ่มา เอาไปเอามาอดบ่ได้ครับผม ลงไปกินคือเก่า
พู้นไง บ่รู้ เพิ่นมันสูงติ
อยู่ไร่อยู่นาลมคักคักครับผม
เอาหม้องต่ำต่ำพู้น
ลมแรงแรงครับจนหนาว
หม้องพู้นมันต่ำเออมันลงไปแล้วนั่น
ครับ สรุปแล้วเอาลงไปกินคือเก่าครับ
น้ำให้ เขาจะเอามาให้ห้าแสนก่อนขาย
ครับ เสร็จจากเฆี่ยนงัวแล้วก็ ผมก็สิไปใส่เบ็ดครับบัดนี้ อ้าว
มานาค่ะ
มาฮอดแล้วครับ ถือเบ็ดจ้องอยู่นี่ล่ะ
นี่เด็กครับ
หาหม้องลง ได้ใส่หม้องแรกหลังแรกก่อนครับ แหกหมานหลังแรก สระก็เป็นสระเก่าครับ ขุดไว้แต่โดนนั่นล่ะ เบ็ดก็ถือมาบ่หลายเดะครับ สิบหลังสิบคันนี่แหละครับ เบ็ดเก่าเฒ่าซื้อไว้
ได้ปลาไปกินแรงมึงพี่น้องได้ปะ
ปลาก็บ่ได้ปล่อยเดะครับปลา มีแต่ปลาธรรมชาติครับ
ไอ้อันนี้ใส่บ่ได้ใส่เข็ม อันนี้ใส่ยามครับ
ส่วนมากสิเป็นปลา ข่อ ปลาดุก ปลาเข็งประมาณนี้ล่ะครับผม
เออ
ใส่ไปเรื่อยเรื่อย
ตายจากสอง
อ้าว หลังแรกก็เสร็จแล้วครับผม
นั่นแหละพอ
ไป ไปใส่หลังที่สอง ไปเบิ่งหลังที่สองอีกครับ
ต้องสิมีปลา
โอ้ สินี่เหมาะเลยครับเนี่ย เหยื่อก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผม มาขุดเอาอยู่นานี่ล่ะครับ หายากคัก มันหน้าหนาวแล้วมันหายากไส้เดือนน่ะ ขี้ไก่เดือนบ้านเรานี่ล่ะครับ ก็หวังว่าปลาบ่เคยพ้อเบ็ดก็สิกินเร็วจักหน่อยเนาะครับเนาะ ขอให้มันกินเร็วเร็วเด้อปลา นะ หลังนี้ก็เสร็จแล้วครับ ไปต่ออีกครับ
เออหมดเว้ย
หม้องลงก็ลงยากยากครับ มันชัน
แดง
เป็นตามีปลาไหลอยู่เดะครับ แต่ผมบ่ได้ใส่เบ็ดปลาไหล เนี่ยมันชันต้องดึงต้นไม้ไว้ครับ บ่นั้นตกน้ำดังตามเลยล่ะ น้ำก็สิลึกเติบอยู่เดะครับผม บ่แม่นสิท่วมหัวเพียงคออยู่บ่ อะ ตะเว็นก็ส่องตาแล้ว ให้ลูกสาวถ่ายครับผม ลูกสาวเป็นคนถ่าย ไปเรื่อยๆครับผม พอได้ปลาไปป่นแลงบ่ มื้อแลงเนี่ย นะเสร็จแล้วครับหลังเนี่ย ไปต่ออีกครับนี่ใกล้เบิดแล้วครับบ่แม่นสิเหลืออยู่ประมาณ
ปลาดิ
สามสี่หลังนี่ติ
นี่ครับไส้เดือน
ปลาก็หลายหลายเด้อครับปลาธรรมชาติ
มีปลากินบ่บุ
มันขึ้นมันว่อนอยู่ว่าซั้นโอ้ ผมก็มีเวลามามื้อเดียวครับ มาใส่ถิ้มไว้ให้คนอื่นเบิ่ง เสียบยากยากฝั่งมันแข็งครับผม ดินมันแข็ง อ่ะใกล้แล้วล่ะครับ รอลุ้นรอชมกันไปเนาะ ว่าสิโดนบ่ว่าสิมีตัวบ่
เนี่ย ฮะ
หือ
โอ้มัน
บ่รู้
เสียงอันนี้เสียงปลาเด้อครับเนี่ยที่ผมตกใจเนี่ย
มัน
เสียงปลามัน
พอไงเด้
ว่อนครับดังแฮงแฮงครับสงสัยสิเป็นปลาข่อใหญ่ครับ บ่อนอยู่ตะหนาเป็นปลาครั้งที่สองนะครับที่มันว่อนนะ
อ่ะก็พอไงเถอะ
ขออภัยหลายๆนะครับเด้อที่
ปากปาก
ทำคลิปแบบ มือกล้องกับมือใหม่ ผมกับมือใหม่ ต้องขออภัยนะครับ ผิดพลาดประการใดครับ ติชมได้ครับ อ่ะหลังสุดท้ายแล้วครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเด้อ อ่าจบคลิปแค่นี้นะครับผมมารอลุ้นรับชมครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ รอยาม หาโมงยาม